Preview. Preview. Preview.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ CMRU Open World to ASEAN ค่ะ รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปเปิดโลกการเรียนรู้ เพื่อการเตรียมความพร้อมเข้าสู่ประชาคมอาเซียนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่กำลังจะถึงค่ะ
Preview.
พบกันเช่นเคยกับการติดตามเรื่องน่ารู้เกี่ยวกับประเทศสมาชิกประชาคมอาเซียน จะเห็นได้ว่ายุคนี้ไม่ว่าจะมองไปทางไหน ก็แทบจะเรียกได้ว่าอาเซียน fever หลายภาคส่วนเตรียมความพร้อมกันยกใหญ่ ในการรองรับการเป็นสมาชิกประชาคมอาเซียนอย่างเต็มตัวในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ทางด้านภาษา การศึกษา การท่องเที่ยว และแน่นอนว่าหลายท่านคงเคยสงสัยว่า หากจะลงทุนทำธุรกิจเพื่อรองรับกลุ่มลูกค้าที่เป็นประเทศสมาชิกอาเซียน เราจะสามารถใช้ตราสัญลักษณ์อาเซียน และชื่ออาเซียนเป็นเครื่องหมายการค้าได้หรือไม่ วันนี้มีคำตอบค่ะ ตราสัญลักษณ์และชื่ออาเซียนเป็นลิขสิทธิ์ของสำนักเลขาธิการอาเซียน เอาไปใช้ไม่ได้หากไม่ได้รับอนุญาตค่ะทั้งนี้อาเซียนมีการกำหนดหลักเกณฑ์การขออนุญาตไว้เพื่อป้องกันไม่ให้มีการนำตราสัญลักษณ์หรือชื่ออาเซียนไปใช้ในเชิงพาณิชย์หรือเพื่อประโยชน์ส่วนตัว ซึ่งอาจสร้างความเสื่อมเสียต่ออาเซียนและประเทศสมาชิกอาเซียนทั้ง สิบ ประเทศได้ ดังนั้นเอกสารหนังสือที่นำตราสัญลักษณ์อาเซียนไปใช้ในเชิงพาณิชย์โดยไม่ได้รับอนุญาต จึงอาจเป็นการกระทำผิดกฎหมายทรัพย์สินทางปัญญาผู้ที่สนใจศึกษาเกี่ยวกับเรื่องนี้ สามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมเรื่องของการขออนุญาตใช้ตราสัญลักษณ์ และชื่ออาเซียนในเว็บไซต์ของสำนักเลขาธิการอาเซียน ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อาเซียนเซก ดอท โอ อาร์ จี ค่ะ ในครั้งหน้ารายการ CMRU Open World to ASEAN จะมาอัปเดตข่าวสารดีๆเรื่องใดนั้น อย่าลืมติดตามได้ทางสถานีโทรทัศน์มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ หรือทางช่อง สิบเก้า แอล ซี Cable ที วี ทางเลือกใหม่ของคนเชียงใหม่ หรือทางรายการ ซี เอ็น เอ็กซ์ News เจาะข่าวตรงใจคุณ หรือพิมพ์ค้นหาคำว่า CMRU Open World to ASEAN ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ยูทูบ ดอท คอม นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Preview. Preview.